ลงมองแล้วครับตอนนี้
วันแหลงดังนี่นี่เห็นบ่วันแหลงดังนั่น
คล่องมาพุ่น
เก้ายอดลงเอง
ดึกมาก่อนนี้
ดึกมาม่าก้อนนี้โอ้ดึกมาก้อนนี้ยังลงโดบ โดบนะโดบนะ โดบมาเลย โดบมาก็ลงมองนี่ย่อมใจ
เพื่อมันดีด
ดีดแน่วันนี้
โฆษณาโฆษณาเพลงเขาอีกเด้อ
วันแหลงด่างเห็นบ่
เฮียมีเอามาเว้ย
นี่ค่อยบอกอยู่ดิ
โอ้ยตึก
โบตอนเหลือ
ตึกอะไรสิได้ เอามึงกระจับตรงนี้นะแม่
ถ้าปลายไม่ได้ก็ตำมะฮุง
โอ้ยมืดแม่
มึงกระจับตรงนี้แล้วไล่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 ไป
สำรองไว้อยู่ตำมะฮุง
บักอันนี้
ตำมะฮุงสปีกล้วย
ค่อยจำไว้เถอะนะคือได้
ว่ามึงแล้วลงแล้ว
เก้ายอดไปแล้ว
เก้ายอดมันจะย่านน้ำเนาะ
อืม
สิซักให้เพื่อเก้ายอด
กูไม่ได้เข้ายอดคือมึงเนาะ
มันมีโอ้น่ะ
เออกันไหลไปเนาะ ผู้เสื้อหรือไหลไป
ใจมองเป็นบ่น้อยบ่
เคยเชื่อหมองอยู่จู่
มีกูได้
ทุกอย่างต้องมีครั้งแรก
เสือเบอร์ทิมเบิดคือเบลขาเอ็ด
พี่บทเป็นสือว่ามันนี่ปะ
เห็นลายมือเหรอ
เอ็ดงานได้
ฮะ
เราไปเอ็ดงาน
งานประสาทเหรอ
ไปเสือนี่
ไปนี่ไปนี่
เรามานะ
หาหมองเกาะใช่ไหม
เลิกแท้นี่
ไม่เรียกติ๊กน้ำนะ มาเลยลงไปลง
โอ้ ไปมันรีบสุด
กบเอฟมาแล้วมียังนะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ได้การเลย
กบเอฟหรือเสื้อเต็มวะ
เต็ม
มึงไหลอ้อดีๆนะ
กบเอฟมาแล้ว
เอาเอาอันนั้นน่ะ กลาง ผักบุ้งไว้นั่นน่ะ
ช่วงโล
ไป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 ผูกไปหาลักเถอะผูกเกาะซิกแซกไปเลย
ไปไหน
เอ้าเพลงหมดอด
เออไปเลย เกาะแล้ว
จะได้กินย้อนมาเนาะ
โอ้เขาลองด่าคักเถอะเด้สิ
<laughs> เขาลง YouTube แล้ว
ก็ลง YouTube ก็ไม่ได้เพลงแล้วไม่ได้เพลง
ไล่ไปแล้วไล่ไปแล้ว
แค่ข้างพี่เฮ้ย หาไม่เกาะเนี่ยนะ
ปุ้มปุ้มเอาไม้เข้ามาเนี่ย
เป็นหยัง เรา แยกเนี่ยนะ
เนี่ย
ลงหันมาขาด
อันไหน
แยก
เนี่ย ตายแล้ว
เสียบใส่กับโทรศัพท์กับ
โอ้แบบครึ่งทิ้งครึ่งทิ้งอย่าทานว่าล่ะ
มันต้องแบบนี้ลูกพี่
ยังห้องอยู่แล้ว
แบบนี้ต้องได้เงา
ต้องไม่เงา อยากกินไก่ก็ได้ไก่แบบนี้
เฮ้ยที่ห้าเฮ้ย
สายแจ็คเปิดได้อยู่
ชื่อน่ะ
เราใช้แจ็คมาใช้แจ็คมันขาด
เออเออเจ้าชิแซกเออ
หมองหมองแม่ของมันอยู่เปิดต่อไม่ตัว
อ๋อปรับพ่อแม่นั้น
โอ้
บ้าไปแล้วคนหนึ่ง
หกพันเนาะ
<laughs> ว่าแล้วนี่คนที่สองกำลังจะตามมาคนที่สอง <laughs> คนหนึ่งเนี่ยทำสงครามกับเครื่องร่อนอยู่ <laughs> สัญญา
ผู้ใดโทรโทรใครมันยัง โทรโทร เอ๊ะ
โอ้เจ็บตรงได้เอ๊ะ
เอาปุ้ม ทำกันโจ้โถ ทำโจ้โถ
นี่นี่นี่
โอ้ยเพื่อมันสิมา
กบเอ๊ะเผยกำห้าวโลด เบ็ดกระปูเฮาเป็นเลยวะ
เอามาซื้อนี่วะ
มึงตายแน่มึงตายแน่ เจอข้างเขียดนะเบ็ดเขียดหนา
เลยสิมาน โหเรือเอาเลยสองลัง
อันนั้นก็เกาะอยู่
ปลดตีปลดตี
นี่มึงมาเกาะไว้นี่ยังไปปลด
สายแจ็คเสียบเดินเส้น
นะ
โทรศัพท์ห้องแล้ว
เดี๋ยวจะใส่ยากขึ้นกันเลยนี่นะ
นี่นี่
แต่เมื่อไหร่มันหอบขึ้นมา
ยังมีเปลี่ยนอีกวะ นี่มาเกาะไว้สิก่อนนี่
ไปร้อยตู้ตอนไหนอีบังวะ
มาเกาะไว้มึงยังไปปลดมันล้าง
กูหัวปวดป่า
เนี่ยมึงดึงมามึงดึงมาเกาะนี่ยังไปปลด
นี่แต่
เอาตานี่เลยวะซื้อนะ
เอา
อย่านี้อย่านี้อย่าให้มันเข่งเอาตาพี่เอาตาต่อไป
อันนั้นก็แห้งดึงขึ้น
ปลดเอาอีเอาอีเอาอีตาหนึ่ง เออคนแล้วอย่าให้มันเข่งไหมซื้อโมงนะ
เอาเจ้าไปนี่นี่
แล้ว เอาเข่งมาพ้น
มึงเหนียวปะ
เอาของเกาะเลยที่นี่
ก่อนแล้ว ลืมมือหัดไว้แบบนี้
หนาวโอ้เหนียวอ้อแบบนี้ก็ได้ หันเหไปหาคน
ยาเราเงียนหมองผู้เฒ่าเอามา
ใหม่ ที่สัญญาไว้
หมองเสือ
อ่อนโพด
ยาแกมันลงแล้วล่ะนะ
มันมีลงทำให้โชด
ฮะ
มันมีลงบ่
มันห้องมาได้เสือระบาดนี่
หมองอยู่ถึงที่
ไล่มอง อันนั้นเป็นบ้า บ่ไหว
เดี๋ยวจัดให้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากสุดสวย คนโสดขอเสียงคนโสดหน่อยนะ